Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมาบูชาองค์พญาครุฑที่วัดป่าตาล อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยเมื่อมาถึงแล้วทาง Bucha Khruth แนะนำให้เข้ามายังอุโบสถก่อนนะคะ วัดป่าตาลเป็นวัดเก่าแก่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ภายในอุโบสถมีการประดิษฐานของหลวงพ่อพระนางเหลียว และเมื่อเดินออกมายังด้านหน้า ยังมีองค์เทพทันใจให้กราบไหว้ด้วยนะคะ พอเดินออกมาจากอุโบสถทางด้านซ้าย จะมีองค์พระใหญ่ให้ได้กราบไหว้ค่ะ และเมื่อเดินต่อมาทางด้านขวามือของอุโบสถจะพบกับองค์พญาครุฑ ซึ่งเป็นองค์พญาครุฑที่มีกายสีแดง ปีกสีรุ้ง สยายปีกสวยงาม ร่างกายกำยำและใบหน้าดูเข้มขลังมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาสักการะองค์พญาครุฑที่วัดป่าตาลได้นะคะ